ดีครับวันนี้อยู่กับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับ วันนี้มาดูดอกทองอุไรนะครับ ตามถนนนะครับ นะครับ ไปดูกันนะครับ บรรยากาศ วันนี้นะครับ อีกฝั่งฝั่งนี้จะไม่มีดอกอีกฝั่งนี้นะครับ เยอะมากนะครับจูสวยเลยนะครับ บรรยากาศจุๆเลย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับฝากทางช่องด้วยครับอีสานพากินชมเที่ยวนะครับฝาก เอฟ ซี YouTube ทุกท่านนะครับ เข้ามาชมมาดูกันได้นะครับ วันนี้นะครับพาดู นะครับสวยๆนะครับ ดู ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มีหอยตรงครับ บรรยากาศนะครับจุๆเลยครับวันนี้ก็ ดอกไม้ตามท้องถนนนะครับ นะครับบรรยากาศดีๆนะครับ มาอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ ดอกไม้เยอะนะครับ เรียงนะครับ ฝั่งนั้นมัน เกิดไม่ดีนะครับ มันติดปูนนะครับ ฝั่งนี้มันถึงพื้นดินนะครับมันเลยสวยนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ วันนี้ครับ อันนั้น นะครับบรรยากาศโจ๊ะเลยนะครับ นะครับสวย ครับ นะครับ สวยๆนะครับจู้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ อีกฝั่งนะครับ สวยนะครับ นะครับบ้านนะครับ ดอกทองอุไรนะครับ นะครับ นะครับจะ นะครับแต่วันหลังจะทำการเพาะชำดอกทองอุไรให้ดูนะครับ วิธีไม่ต้องใช้รากใช้กิ่ง เอาเลย
เฮ็ดเวียก
ไว้ประมาณแล้วคณะ ครับ นะครับบรรยากาศโจเลยนะครับเมื่อนี้กะ ดอกไม้ทองอุไรเหลืองอุยถุยเลย สวยนะครับ นานนะครับโอ้ย สวยครับ สวยครับนะครับ สีแดงนี่เลยครับ นะครับ สวยครับโอ้ทองอุไรนะครับ บรรยากาศนะครับสวยๆนะครับ ดอกไม้นะครับทองอุไรวันนี้ เดินตามถนนนะครับสองฝั่งทางนะครับ นะครับสวยๆนะครับ นะครับ บรรยากาศโจ๊ะเลยครับ นะครับ สวยๆนะครับ นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับนี่ก็ โอ้สวยๆนะครับ ครับอีกนานนะ สวยกันทั้งนั้นนะครับ ฟังเลยครับ นะครับอีกฝั่งมาดูอีกฝั่งนะครับนี่ก็ฝั่งนี้นะครับ นะสวยๆนะครับ สวยครับบรรยากาศนะ สวยตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับสวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็วันนี้ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับมีข่าวมีคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ